ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากๆครับ
ครัวคุณต๋อย พบกันเป็นประจำแบบนี้นะฮะสัปดาห์ที่ผ่านมามีคนถามมาผมชอบพูดว่าความสุขของคนคือการกินอิ่มและนอนหลับ
ใช่
มันหมายถึงอะไรกินอิ่มคือคุณสุขภาพดีไงคุณสามารถกินได้ไงถ้าคุณสุขภาพไม่ดีคุณก็กินอะไรไม่ค่อยลงนอนหลับคือคุณสุขภาพจิตดีไงถ้าจิตไม่ดีนะคุณก็นอนไม่หลับนะฮะเพราะฉะนั้นหมายความว่าอย่างนี้ปัญหาเชิญครับ
กินของดี ครับ ครับ
นะฮะ
เดี๋ยว เงียบทั้งบ้านเลย
ไม่คือเพราะว่าระยะหลังกินก็ไม่อิ่ม
นอนก็ไม่หลับ
อ๋อ
นอนก็ไม่หลับมันก็เลยแบบเลยต้องไปพักพิงข้างหลังเขาจริงๆเลย
โอ้ย
สวัสดีครับ
พอ 20
ครับด้วย
พอคนเราเนี่ยอายุได้
เออ
เอา
70 อะไรอะไรก็เปลี่ยน
นี่ไง นี่ไง ไหนไปไหนล่ะนี่นี่ไง
หลบ
ใครเขียนน่ะจดหมายใครเขียนมาเนี่ย
ไม่ทราบเหมือนกันฮะ
ไม่ได้
อาทิตย์
ระวังฟันปลอมหลุดระวังพูด 70 ระวังหลุด
โอ้โหมันปลอมหลุด
พอคนเราอายุ70 อะไรอะไรก็เปลี่ยนไป
70
ผมต้องไปพบแพทย์ตามนัดครับ
ครับ
เอาไป
อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดผมไม่กลัวอยู่แล้ว
ใช่
ใช่อย่ากลัว
ผมก็บอกว่าหมอครับตกลงผมเป็นโรคอะไรบอกหน่อยสิ
บอก
หมอก็บอกว่าคุณเป็นโรคเก็บสะสมของเก่าครับ
อะไรอ่ะ
ให้คุณฟังดีๆนะอันนี้ดีมากเลย
ผมก็บอกเอ้ยโรคเก็บสะสมของ โรคบ้าอะไรอะครับผมเกิดมาก็ไม่เคยได้พบได้เห็นไม่เคยได้ยินเนี่ยหมอบอกว่าพบได้ 65% ในคนทั่วไป
อืม
อ้าว
80% มาจากพันธุกรรมครับ
อืม
เข้าสู่วัยชรายิ่งเป็น เก็บของไว้มากเกินไปยิ่งเก็บเก่าก็ยิ่งเก็บตัดใจทิ้งไม่ได้
อืม
ผมก็เลยหัวเราะ <laughs> ไอ้ผมมีของเก่าเยอะจริงครับแต่ไม่ได้เป็นโรคนี้แน่นอนนะครับ หมอบอกเอ้ยทำไมคุณถึงแน่ใจว่าทำไมคุณไม่เป็นโรคนี้ครับผมบอกอ๋อ ของที่เก่าที่สุดของผมคือเมีย
อืม
โอ้ย
แล้ว ที่สำคัญผมอยากทิ้งมันทุกๆวันแต่ผมทิ้งไม่ได้
แสดงว่ายังไม่แก่
คุณณวัฒน์รู้ไหม
อยากทิ้งแต่ทิ้งไม่ได้ครับผม
คุณณวัฒน์รู้ไหมไอ้อย่างเงี้ยเวลาเราไปสำรวจจริงว่าชนชาติไทยหรือเปล่าที่เป็นชนชาติเดียวที่ชอบพูดถึงเมียในลักษณะที่เป็นบูลลี่หรือก้าวร้าวแบบนี้เพราะถ้าเกิดว่าเป็นอยู่ที่เดียวในโลกนี้เราจะต้องโดนประณาม
อ๋อ ใช่
ผลปรากฏการสำรวจพบว่า
ผมเป็นไงฮะ
พบว่า
เป็นทุกชาติในโลก
เขาเรียกว่าเป็นมนุษย์เขาเรียกว่าเป็นอาการของมนุษยชาติ
เป็นทุกชาติในโลกแสดงว่าผู้ชายโดนรังแกทุกแห่งในโลกเลยโดนรังแกน่า
ทั้งโลก
นะฮะ
สงสารจริงเธอระวังให้ดีนะฉันไม่อยากจะพูดหลายทีแล้วนะ
ฟังอาต่อยฟังอาต่อย
ระวังให้ดีนะระวังด้วยระวังด้วย
อาจจะทำอะไรครับ
โมโห
จะยังไงพอหัวจะจัดทำไงฮะทำ
ร้องไห้เลย <laughs> มาดูประโยชน์
ว้า อย่าเลยถ้าจะลอง มาดูประโยชน์
มาดูประโยชน์ท่านผู้ชมทานกันนะบางทีก็ทานเล่นบ้างบางทีก็ทานจริงบ้างแล้วแต่คนนะ
บางคนก็ไม่ทานบ้าง
แต่ผมไม่ค่อยเห็นใครทานจริงๆนะ
ประดับ
ผักกาดหอมผักกาดหอมไม่ค่อยเห็นคนแบบตั้งใจทานผักกาดหอมจริงส่วนใหญ่เป็นของประดับเครื่องประดับ
ถูกต้องแต่มัน ใช่
อันนี้ใช่ไหมอ่ะ
อ่ะ
เออ
อันนี้หนูกินจริงจังถ้ากินกับไอ้สาคูนะ
เอ้ยเก่งมากนี่วันนี้มีนี่ยำปลาดุกฟูเนี่ยที่แม่คุณชอบทำบอกเลยนะฮะวันนี้เรามาย้ำกันอีกทีว่าประโยชน์ของผักกาดหอมมันมี
สาคูอร่อย
จริงว่ะ
ไม่ใช่แค่สวยงามหรือรองจานนะ
มันมีหลากหลายพันธุ์ไหม
คุณกรุณาทานบ้างมีหลากหลายสายพันธุ์นะมีลักษณะของใบและสีสันที่จะแตกต่างกันไปที่นิยมก็คือผักกาดหอมใบและผักกาดหอมห่อหอมห่อคือนี้นะครับ
หอมห่อเดี๋ยวหอมอะไรนะ
หอมห่อ
อันนี้มันเหมือนของคนจีนไงที่
หอมห่อ
อันนี้ผักกาดหอมใบ
เขากินเขาเรียกหอมห่อ อันนี้อย่างนี้เรียกหอมใบ
นะครับ แล้วมีผักกาดหอมแบบเป็นต้นๆก็มีนะครับ
อ๋อเหรอ
ที่คนไทยนิยมกินกันมากที่สุดก็คือผักกาดหอมใบ
ใช่
นะที่มีใบสีเขียวอยู่ข้างหน้ากินได้ทั้งแบบสดเช่นใส่ในสลัดยำเมี่ยงอะไรแซนด์วิชก็ใส่ไป
ครับ
นะหรือกินเคียงกับนี่ไงของคุณเลยสาคูไส้หมูเพื่อนำไปปรุงสุกใบจะอ่อนนุ่มนะถ้าใครอยากไปปรุงก็ไม่ว่ากันนะเคี้ยวจะง่าย
สาคูไส้หมู ใช่ ไม่ไหว
รสชาติจะหวานขึ้นเช่นใส่ในแกงจืดหรือก๋วยเตี๋ยวก็ได้เห็นไหมบางทีเนี่ยเขาใส่
ก๋วยเตี๋ยวน่ามีนะคุณณวัฒน์แต่แกงจืดใส่ผักกาดหอมไม่ค่อยเห็นนะ
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นพวกนี้มากกว่าน่าจะเป็นพวกเกาเหลาอะไรอย่างเงี้
ก๋วยเตี๋ยวโอเคอะโอ
ใช่
ยเกาเหลา
เคโอเคผมว่าโอเคแต่
นะ
ลูกชิ้นปลานะมี
แกงจืดไม่ ก็ก๋วยแกงจืดไม่เคยเห็นนะ
ต่อไปนะครับผักกาดหอมมีสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิดจึงช่วยในการป้องกันและต่อต้านมะเร็งได้นะครับช่วยในการนอนหลับทำให้จิตใจสงบและผ่อนคลาย
โอ้ดีนะ
ครับ
แก้อารมณ์เสียง่ายนะครับเพราะว่าในใบ
โอ้คุณณวัฒน์กินเยอะๆเลย
โอ้ไม่อะฮะ <laughs> เพราะอารมณ์ดีตลอดเพราะว่าในใบ
แหมต้องมาต่อสู้อีกนะ ในใบมันเป็นไง
เพราะว่าในใบหรือก้านของผักกาดหอมจะมีสารขมที่เราเรียกว่าแลคทูคาเรียมซึ่งสารนี้มีคุณสมบัติทำให้เกิดอาการง่วงเหงาหาวนอนนะฮะเวลาที่แบบทานมากๆแล้วมันจะรู้สึกง่วงนอน
ง่วงนอนเฉยๆก็พอง่วงนอน
<laughs> ทำให้จิตใจสงบผ่อนคลายได้
ใช่ผักกาดหอมเนี่ย
การทานผักหอมแบบสดๆก่อนนอนนะฮะหรือทานเป็นอาหารมื้อเย็นจึงช่วยทำให้เรานอนหลับได้ดียิ่งขึ้นเห็นไหมประโยชน์ผักกาดหอม <laughs> กินแล้วเดี๋ยวง่วงไหม
พี่กินเปล่าๆอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่กินแล้วอารมณ์ดี
ใช่ผักกาดหอมนะฮะมีน้ำเป็นองค์ประกอบโดยส่วนมากนะฮะจึงเป็นผักที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ป่วยโรคเบาหวานนอกจากนั้นน้ำคั้นจากที่ใบยังช่วยขับเหงื่อ
อ๋อเหรอ
หลับไปแล้ว
เขาหลับเลยครับ
ครับยังช่วยขับเหงื่อและขับปัสสาวะเอ้าอะไรไหลอะ ขับปัสสาวะแก้ไข้และยังใช้เป็น <laughs> ยังเป็นยาแก้ไออุดมไปด้วยธาตุเหล็กที่ช่วยเสริมการสร้างเม็ดเลือดเหมาะสำหรับผู้ที่เป็นโรคโลหิตจางและยังช่วยแก้อาการอ่อนเพลียสมาธิสั้นนะครับก็สามารถช่วยได้
เนี่ยกินเยอะๆเลยนั่นละนั่นละนั่นละ
สมาธิสั้น
กินเถอะ
และนอกจากนั้นยังช่วยในการขับถ่ายด้วยปูดอย่างนี้เลยนะฮะช่วยป้องกันและบรรเทาอาการท้องผูกช่วยรักษาโรคริดสีดวงทวารนี่ฮะ
ลิดดวนด้วย
ผักกาดหอมเป็นพืชที่
เถอะ
ใช้สารเคมีในการปลูกค่อนข้างมากนะฮะเพราะมีแมลงศัตรูพืชค่อนข้างเยอะพูดง่ายๆสรุปรวมเลยคือคุณควรจะทำความสะอาดให้เรียบร้อยและดูให้ดีหน่อยละกัน
ล้างสะอาด
โอเค
ครับอ่ะจบ
นั่นแหละฮะเป็นประโยชน์ของผักกาดหอมนะโปรดิวเซอร์ช่วยหาประโยชน์ของผักอะไรก็ได้ที่กินแล้วไม่เลอะเทอะเลอะเลือนนะครับ
ไม่ผม
นะฮะเอามาหน่อยนะ
ไม่ได้เลอะนะฮะ
ฮะคุณไม่ใช่ว่าคุณ
อ๋อเหรอฮะ
เนี่ยแหละอันนี้เลอะเทอะแล้ว
เนี่ยแล้ว
นั่นแหละผักซะ เล่นเองด้วย เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วถ้าท่านรู้ประโยชน์ของมัน
ใช่
กินเถอะ
ท่านก็จะได้ทานมันอย่างถูกต้อง มันมีค่าหรือเปล่าพักตัวนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
เสียดาย
ครัวคุณต๋อย